เดินผ่านกลุ่มนี้ก่อนให้กลุ่มนี้ก่อน
มาเที่ยวกันได้ น่าจะผ่านมาแล้ว เดือนที่แล้ว
1 2 5
ค้างไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว
ร้านที่ขายอาหารพื้นเมืองของภูเก็ต
คนละกันตรงนี้ครับน้องน้องตรงนี้เลยจ้าโอเค ยิ้มนะโอเค1 2 3เหลือไหม ครับ มีไม้ป่ะครับ มีครับพี่ขอเลยครับ ถ่าย มาได้พี่เดี๋ยวเขาเปิด
ซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอ อันนี้ก็ได้
ระวังหล่นนะจ๊ะต้อง
ระวังนะ เห็นเลยแหละไม่เห็น
นะคะ พี่กบ เด็กๆเด็กๆไปต่อนะ เก็บไปกิน